สวัสดีครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันพุธที่ 19 มิถุนายนครับ 2567 ครับฟุตบอล Euro2024 กลุ่ม A นัดที่ 2 ครับระหว่างเยอรมนีครับพบกับฮังการีครับเวลา 23 นาฬิกา มากันที่สถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับเยอรมนีเอาชนะฮังการีไป 2 ครั้งครับเสมอกันไป 2 ครั้งครับส่วนฮังการีชนะเยอรมนีไป 1 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันของทั้ง 2 ทีมครับเมื่อวันที่ 24 เดือนกันยายนครับปี 2022 ครับเป็นฝั่งของฮังการีครับบุกมาเอาชนะเยอรมนีได้ในบ้าน 1-0 ครับ ไปดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับผลงานล่าสุดของเยอรมนีครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 11 ประตูครับเสียไป 5 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนฮังการีครับฮังการีชนะไป 4 เสมอ 0 แพ้ 2 ครับยิงได้ 11 ประตูครับเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาครับเยอรมนีครับเปิดบ้านเอาชนะสกอตแลนด์ไป 5-1 ครับส่วนฮังการีครับ แพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป 3-1 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในบ้านของเยอรมนีครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 11 ประตูครับเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งฮังการีครับเกมเยือนของฮังการีครับผลงานยังไม่ดีครับ เสมอไป 4 แพ้ 1 ยิงได้ 7 ประตูครับเสียไป 8 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของฮังการีครับบุกไปแพ้ไอร์แลนด์ 2-1 ครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ไปดูตารางคะแนนของกลุ่ม A กันครับ เยอรมนีครับแข่งไป 1 นัดครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับประตูได้เสีย 5 ครับ มี 3 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับส่วนฮังการีครับผลงานครั้งที่แล้วครับแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเยอรมนีครับมีอัตราการชนะ 45% อัตราการเสมอ 20% อัตราการแพ้ 35% ครับฝั่งฮังการีครับมีอัตราการชนะ 60% อัตราการเสมอ 25% และอัตราการแพ้ 15% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมเยอรมนีแน่นอนครับ